สวัสดีเช้าวันพุธค่ะทุกคน น้องณิชา รอไปโรงเรียนค่ะทุกคน โอเค ได้ยินเสียงรถมาแล้ว
เสร็จแล้วเหรอณิชา
ชิ
ไปแอบดูเขาอีกแล้ว เสร็จแล้วเหรอ
รถมาแล้วค่ะ รถมาแล้ว รถเข้าไปข้างใน
ข้าวกับอะไรลูก นะ ว่าไม่รู้เรื่องเหรอกินข้าวกับอะไร
รถมาแล้ว รถเข้าไปข้างใน
เข้าไปข้างในลูกเร็ว
วันนี้พี่ฟิลเตอร์ไปโรงเรียนได้แล้ว
มันเป็นยังล่ะทีนี้นะ
ฮะ
ไม่เจอ
พี่ฟิลเตอร์ไปโรงเรียนได้ไหมวันนี้ ไม่สบายเหรอแต่วันเมื่อวาน
พ่อมันซักเสื้อผิดไอ้เสื้อไม่มีเสื้อใส่แล้วก็มาดูมาลื้อจะให้ใส่ซ้ำโอ้โหยัง
อ๋อ
เลยต้องตัดสินใจไม่ไป นึกว่าจะใส่ซ้ำได้ที่ไหนได้
<laughs> ปั่นอบ
ไม่ยังดอก
แป๊บเดียวเสื้อ ปั่นอบแป๊บเดียววันนี้ไป แต่งตัวหล่อแล้ว
ใช่บ่
ไม่
ฮัลโหล
แต่งตัวหล่อแล้ว ไปรับพี่ข้าวไปรับ ข้างในอยู่ วันนี้หนูไม่ยืนนะคะ ลูกนะ มันอันตรายนะ เวลาขึ้นบนรถนะ ห้ามยืนนั่งดีๆค่ะลูก เด็กน้อย เด็กน้อยวิ่งไปวิ่งมา รถจะมาแล้ว รถจะมาแล้ว
ชามารอแล้วไปแล้วคุณครูมาแล้ว ชามารอแล้ว โอ้ไม่ต้องเปิดไม่ได้ปิด ชามารอแล้วไปแล้วน่า คนสวย ชามารอแล้ว เอาไปไหนล่ะ
ไม่ต้องวิ่งค่ะ มานี่มานี่ เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวรถเลี้ยวแล้วได้ยินเสียงรถแล้วค่ะลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาหลบรถหลบรถ รถมาแล้วค่ะทุกคน กำลังจะส่งเด็กน้อยขึ้นรถไปโรงเรียน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ใหญ่จะเอาหนูลงโซเชียลเหรอ
ค่ะ
ลงโซเชียล
เด็กๆในพี่ข้าว
ต้องหล่อนะไม่หล่อไม่เอาลงนะ ขอบอก ไม่หล่อไม่เอาลง
ถือก่อนถือก่อนถือก่อน
โอเค
ไหนคะ
มาเลยลงโซเชียล
พี่ข้าวขา พี่ข้าวอะไรครับพี่ข้าว มาพี่เตอร์
คุณยายไม่เอากระเป๋าให้ลูกเหรอคะ
ฮัลโหล
อ่าค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
<laughs>
ไปได้มาเนี่ย
ไหนไหน
ไปอยู่บ้านนู้นนะเลี้ยงหลาน
นครสวรรค์เหรอหรืออยู่บ้านนู้น
เลี้ยงหลานบ้านนู้นค่ะ
<laughs>